แฟนโรจรินทำไมเป็นคนฉลาดอย่างนี้ เธอฉลาดมากเลยนะเสี่ยปุ๊ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลย
เพราะว่ากินปลาทูเยอะ
ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาท่องโก
อันนี้
โอ้
โอ้สุดยอดฉลาดมากเลย โอ้ป้าเสี่ยปุ๊คือฉลาดนะคือ
ถามเองตอบเอง
โอ้
ยันมือตอบก่อนนะ บ้านนี้
มี FC มาหาพี่เชนจังนะคะ FC มาหาเชนจังเชนจังจำว่าได้
ไอ้จิจำได้เนาะสุดเงาะป่าดำกับสุดอันนี้
ได้
ผมใส่ชุดเงาะมาเลยเจ้าไอ้ถ่ายรูปผม
โอ้ เจ้าบ่แต่งสุดเงาะมาเนาะก็สิได้จำได้เนาะ
ไม่นี่ไม่เอาวิกไม่ได้เอาวิกมา
เนี่ยเสร็จแล้ว
ฮะ
อันนี้มาเรียนได้ซื้อบ่ครับหรือมาจังได
ไม่ได้เอาวิก มาเล่น
เดี๋ยวถามนี่
ซีรีส์เราเสร็จแล้วนะครับ
ซื่อๆมาเล่นซื่อๆ
อ๋อซีรีส์เสร็จแล้วบอดได้เบิ่งดูค่ะ
มันมาดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แวบๆครับ
นี่ค่ะ รอบนั้นเราแต่งงอปลามาเมื่อนี้ไอ้เชนจังจำมาได้
ไม่สิจำได้
โอ้สวัสดีค่ะป้า โอ้สักกลินนะคะ ยังโสดนะคะ
ครับผม
โสดนะคะ
ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ยคลิปติดลิขสิทธิ์เพลงเขานะเนี่ย
เอาเหรอ
ค่ายกกแต้
เอาไปโลกหาค่ายของแต่นะ <laughs> เอาหนังจบแล้วใช่ไหมเนี่ยจะเปิดตอนไหนเนี่ย
กำลังอัพโหลดอยู่
อัพแล้วอัพแล้ว
นี่นะคะ รอดูที่ช่องรถแห่สายจวดนะคะ กี่โมงคะ
น่าจะประมาณ 4-5 โมงเย็นนี่แหละครับ
4-5 โมงแล้ว
ขอ ขอบคุณผลิตภัณฑ์คิวเมนซีนะครับสนับสนุน ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวรอชมนะครับฝากด้วยนะครับมีขายตามเซเว่นทุกพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
มีคนหอบกระเป๋าเก็บเอาเรื่องราว
โอ้โหเพลงเพราะมากโอ้อยากลองเนี่ย เดี๋ยวจะ cover นะคะเราจะ cover อยู่นะ
ความหมายบนทาง
ของใครของใคร
ไหนขอดูพระเอกของเราสิ
ออกไปดูขุนเขาลำธาร
อันนี้เหรอพระเอกของเรา
ไม่ใช่ลงทะเล
อันนี้ ป้าสวัสดีค่ะสาธิต สาธิตไม่อยู่นะคะ สาธิตได้ข่าวว่าไปนอนนา
พบกัน
นะคะใครคิดถึงน้องเฟิร์นกับพี่สาธิตก็ไปดูนะคะ กำลังตัดต่ออยู่นะคะ ตอนนี้
เสร็จแล้วครับ อัพลงยูทูบเรียบร้อยครับรอปล่อยครับ
ทั้งหมดมีกี่นี่คะ
นี่นะครับ
มีกี่ตอนคะ
4 ตอนครับที่ถ่ายไว้ ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาก็5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง FC เราเมื่อสิ อ๋อเราไปสูบยาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
พร้อมหรือยังครับ
รอดูนะคะอ้าวมากินข้าว จะถ่ายคลิปกินข้าวได้เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ทำอะไรกินคะพระเอก
นี่
เดี๋ยว
โอ้โห ตำถั่วนะคะตำถั่ว
จะไปซื้อไก่มาสมทบกัน จะไปซื้อไก่มาสมทบนะ
ฝีมือเชฟ
เอาซื้อไก่ซื้อไก่มา
แห่งแดนบะขามเปียกนะครับ
เชฟอะไรนะคะ
เชฟแดนบะขามเปียกครับ
<laughs>
ทอดปลาท
ปาดอันนีู้คือกับข้าวที่น้องสักกรินทำเสร็จแล้วนะคะ น้องสักกรินนี่ได้ข่าวว่าโสดนะคะ วันนี้และเมื่อวานโสดนะคะ พรุ่งนี้อาจจะไม่รู้นะคะ โอ้ปลาทูมี3ตัว ไอ้แป้งแม่กันกินค่ะเสี่ยปุ๊กำลังไปซื้อกับข้าวเพิ่มค่ะ พวกเจ้าเฝ้าไอ้บ่นี่
เปล่า
เฝ้า <laughs> ไก่มันหลายค่ะย่านไก่มาจิกปลาทูพูนเห็นบ่
ใช่ป่ะ กินป่นบ่ค่อยเป็นปานใด
หน้าตาเองกินอะไรคะกินสเต็กเหรอคะ
โอ้ กินพวกไอ้แซลมอนแซลมอนบ้านนะครับ
<laughs> อุ้ยเชนจะไปเขากล้องกับพี่บ่เดี๋ยวพี่จะไปทำคลิปกุ้งมังกรยำกุ้งมังกร พี่ได้น้ำปลาร้าเด็ดมา
โอ้ก็ โอ้ก็พอเข้าอยู่ครับเพิ่นว่ากุ้งมังกรครับ <laughs> ครับโอ้พอเข้าอยู่ครับ
กุ้งมังกรนะเดี๋ยวพี่ซิมจะชิ้นนึง
<laughs>
เดี๋ยวพาไปกินกุ้งมังกรนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปอีกอาทิตย์หน้าค่ะเดี๋ยวพาทีมงานไปกินเดี๋ยวไปหาน้องมุก
ครับ น้องมุกอยู่ไสครับ
พาสาธิตไปง้อน้องมุกด้วยกุ้งมังกร
อ๋อ อันนี้คือเฮ็ดแล้วหรือบ่ครับกุ้งมังกรหรือจั่งใด
บอกค่ะ เดี๋ยวเขาส่งมาให้พี่
โอ้
วัตถุดิบสดๆเลยนะคะแต่ว่าที่ได้จากตัวนั้นกับบ่รู้เขาไปซื้อตื้มเหรอ
วันฮอดแม่นบ่ อ๋อ
ไปซื้อตื่มนะคะแต่วันนี้เราจะกินปลาทูก่อนนะคะอันนี้น่าจะเข่งละ30 บาทนะคะเนี่ย20 บาทนะเข่งเนี้ย 25นะ
ปลาทูแมว
อัน20 บาทนั่นปะ
เอาไอ้สาธิตไปไสนี่
จ้ะ
เอามันอยู่หน้าบ่
สาธิตเหงาค่ะช่วงนี้ไปอยู่กับไร่กับนาไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่ เอาเหมือนแล้วบอกคะ
เข้าไปบ่เอาเลยเอาเลย
ค่ะ จ้าจ้าโชคดีเด้อค่ะค่อยมาใหม่เด้อเราเคยแต่งชุดเงาะมาเล่นทุ่งนาอยู่ค่ะแล้วเลยแวะมาเล่นน้ำ นี่ปูมาแล้วนะคะได้อะไรคะเธอ
ปลาดุกนา
อ๋ออันนี้ข้าวเช้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับข้าวเช้าเราก็จะประมาณ
ข้าว
อันสวยๆเนี่ย
ปลาดุกนาของแท้นะ
ไหนไหนไหนเบิ่งดู
เขาสูบสระมาแล้วก็ปิ้งมาขาย
แม่นบ่ แม่นดอกเลี้ยงนี่หลายทำทาอย่าคือยาหลาย
เอาอีดี ก็ ปลาดุกนา
ปลาดุกเลี้ยงนี่นะนั่นละ
เขาสูบสระ ปลาดุกยังสับนี่เขาจะมาขายก็ขาดทุนตัว
ปลาปลาดุกปลาขวัญ่
ไม ฉันเห็นย่าซื้อตลอดเลยอย่างเงี้ยปลาดุกเท่านี้เราบอกว่าปลาดุกน้านะ
นี่ ตัวใหญ่ปลาดุกอุ้ยมันจะขายได้กำไรซ้ำนี่ลูกมันตัวนี้
เดี๋ยว ไม่เขาอาจจะชอบกินขนาดนี้ก็ได้นะเท่ากันหมดเลยเนาะ
เรื่องเขาสูบสระมา
โจ้พี่โจ้
ปลาดุกหน่อย
ปลาดุกน้อยนะคะปลาดุกมีหลายไซส์
มาไหม เนี่ยเหรอ
FC เจ้าเงาะปลา
เดี๋ยวไปกินมันก็หัวแล้วปลาดุกหน้า
ป้าผู้ใดเป็นเชฟนี่สักใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ครับเดี๋ยว
โสดอยู่บ่คะ
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีแล้ว
สวดอีกแล้วสวดเบิดมื้อจังหวะว่าอกหักบัดนี้
โอ้พักวัน
<laughs> บ่อกหักก็สวด
โอ้พักบอกแฟนมาเลย พี่โจ้ครับ พี่โจ้
ภูมิกับคะกินข้าวค่ะภูมิกับ
กินข้าวครับพุ่มกับครับ
เมื่อละวันงอปลาเฮา
มาปลาเมื่อแล้วอ๋อสาธิตก็ไปนอนน้าหลายมื้อแท้
เดี๋ยวกลับมาไปตีไก่มาเลย
เดี๋ยวจะชวนสาธิตไปหาน้องมุกนะ
น้องมุกขวัญใจ
มุกขวัญใจนะคะจื้อโอ้กล้องมันเป็นหลายๆวะ มาเด้อจ้า
มายายครับต้นปลาครับ
มาเด้อค่ะยายมาได้ใส่คะ มาได้ใส่จ้า อ๋อจ้า
มันสิเมื่อ
มาเด้อค่ะมากินข้าวกับผู้บ่าว <laughs> ทีมงาน
มือนั่นเด้อ
จ้า
ให้บ้านแถวนี้เป็นตัวไปส่งกันเลยวะเป็นตัวเปิดไปส่งเป็นของบ้าน
ได้หลายบ่ล่ะคะเกี่ยวหญ้า ได้หลายบ่ล่ะคะเกี่ยวหญ้า อ๋อจ้า อ๋อจ้ายายแล้วแข็งแรงเนาะค่ะบางดูเราเลี้ยงยางมาเกี่ยวหญ้า
เอาไปดูไว้ไหนปูเนี่ย
ซื้อมานะคะ
น้องตลาด
รสชาติเป็นไงบ้างคะพี่โจ้ภูมิกับผ่านไหม
ผมไม่ค่อยคุ้นอะไรอาหารแบบนี้ครับ
อ๋อเมื่อ
ปกติเป็นเบรคฟาสต์จะกินขนมปังกินอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ๋อโอ้แต่
เอฟซีสิมัน
ไหนไหนไหนขอดูค่าปั้นข้าวเหนียวหน่อยสิคะ
เอฟซีสีดาแล้ว
รู้สึกว่าจะแบบว่า
ไอ้นี่กระแดะอยู่
รู้สึกว่าจะทะมัดทะแมงนะถ้าปั้นข้าวเหนียวนะคะพี่โจ้
ผมดูใน YouTube เขาปั้นแบบนี้ผม
โอ้
อ๋อ
ขนาดปั้นแค่นี้ยังมึงไม่เยอะด้วย
มันต้องดูด้วยไม่เคยทำเนาะไม่เคยกินเนาะ มันต้องดู YouTube เขาปั้นข้าวเหนียวยังไงก็ search ใน YouTube เลย
เมื่อกี้เชนจังก็บอกกินแต่ปลาแซลมอนนะ
ไม่ผมเคยปั้นข้าว
เราอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเย็นจัง
ใช่
นี่มองเดียวกันแม่นบ่
ข้าวอาหารพวกญี่ปุ่นจะปั้น
บอกเล่าเดี๋ยวบ่เดี๋ยวนี้
ไหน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 ปั้นให้ดูสิคะ
เขาจะปั้นอย่างนี้ครับ
skill การปั้นข้าวเหนียวอะค่ะ
ใส่ชูชิพวกอะไรเขาจะปั้นอย่างนี้ครับผมก็เลยปั้นเป็นครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ปลาดุกก็ไม่เคยเห็นครับผมดูในช่องDiscovery Channel
อ๋อ
ถึงรู้จักปลาดุกบ้านผมเรียก catfish
แกงพิษเหรอคะ
catfish แต่คุณมีหนวดเรียก catfish ผมเลยปลาดุกปลาบึก
<laughs>
ให้ความรู้ด้วยสักกริน
มื้อเช้าส่วนผมไปใส่เงียบ
ไม่ต้องพูดออกสื่อก็ได้ เก็บหน่อยดิ
อะไรคือเงียบยังไม่รู้เลย
เงียบ
อะไรคือเงียบ
อะไรคือเงียบ
อ๋อสะ
มันไม่ต้องพูดหมดหรอกไอ้ที่เราชวนกันไปใส่แงบแล้วไม่ต้องเอาเพื่อนดอก
อ๋อเธอก็คุยบ้างสิเสื้อส้ม
เต็มปากรอไว้
โอ้ยไก่ข้างหลังขึ้นหลายนะคะเป็นจะต้มเป็นตะอึบดีเท่าไหร่
ครับ
ไก่เนื้อแน่นดีนะคะ นี่
แน่นทุกตัว
แน่นทุกตัวนะคะไก่ เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะรอน้องปิมอยู่นะคะ รอคนสวยอยู่หนุ่มๆก็กินแจ่วปลาทูเมื่อคืนเสี่ยปุ๊เราเฮ็ดไว้อยู่ค่ะ
อร่อยมากครับ
ป่นปลาทู
สักกลินเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวแล้วทำอร่อยมาก
เอ้าแล้วก็เจ้าคือดีแท้
ครับ
เอ้าเราได้ข่าวว่าผู้สาวถิ่มแม่นอีหลีติเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บปานนี้เขายังกล้าทิ้งติ
ครับมันบ่ได้เกี่ยวกับเฮ็ดกับข้าวดอก
อันนี้
กันเขาสิทิ่ม
ครับ ก็พอถิ่มอยู่หรอกครับไปย้อผู้นั้นย้อผู้นี้นะครับบ่ได้
แม่นอยู่
ตับมึง
เจ้าของวะ
เอ้ยแซ่บไป
แซ่บแซ่บ
นี่ของไหน
เออนะคะกินกันแบบบ้านๆนี่แหละค่ะประหยัดประหยัด อยู่ทงนาเฮา
กินบ่ได้เช้ามื้อเลย ได้ในวัน
<laughs> บรรยากาศค่ะบรรยากาศอันช่วงนี้บ่ค่อยได้มาถ่ายเด้ ทีมงานแต่ละคนก็บ่ค่อยว่าง มีแต่หม่องไปสาธิตก็บ่อยู่
ปีไก่ใส่บ่เนี่ย
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆอยู่เด้ค่ะตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
ปลาอะไรมีสองหน้า
ปลาทู
นี่
โอ้เอ้าอุ้ยทำไมแฟนโรจรินทำไมเป็นคนฉลาดอย่างนี้เธอฉลาดมากเลยนะเสี่ยปุ๊ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลย
เพราะว่ากินปลาทูเยอะ
ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาท่องโก
อันนี้
โอ้
โอ้สุดยอดฉลาดมากเล โอ้ป้าเสี่ยปุ๊คือฉลาดนะคือ
ถามเองตอบเอง
โอ้
ยันมือตอบก่อนนะ
ส่งเองเลยเนาะ
ยันมือตอบก่อนเว้ย
โอเคอันนี้อะไรเนี่ย
ปลายังใหญ่กว่าปลาวาน
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
เนี่ย
เอาเร็ว
ปรากฏว่าเป็นหม้อต้มปลาวาฬ
เฮ้ยมีอะไรถามสักกลิน
ฮะ
ผมมีคำอยู่4คำนะสักกลิน
ปลาวานชุบแป้งทอด
สักกลินตั้งใจฟังผมหน่อย
ปลาอะไรน่ากลัวที่สุด
อ่ะ
ของมุกผมมั่งดิ
เออเอาพี่โจ้มา
ไม่เล่นก่อนไม่เล่นก่อนไม่เล่นก่อน
เอาเล่นอะไรกันเลย
ปลาอะไรน่ากลัวที่สุด
ปลาอะไรคะ
ปลายุด
ไปยัง อะไรพี่โจ้อ่ะ
สักกลิน ผมมีคำอยู่4คำนะให้คุณเรียงให้เพราะๆนะ
ครับ
อ่ะ
คำว่ากูคำว่ารักคำว่าฉันคำว่าเธอคุณเรียงให้มันเพราะๆดิ กูรักฉันเธอ
ยังเป็นคำอ่ะ
เรียงให้มันเพราะๆกูรักฉันเธอเอาแบบเพราะๆเลยฮะ
อ่ะ เอาเลี้ยง
กูเป็นไทยหลัง
กูรักฉันเธอเอ้า
ฉันรักกูเธอ
เอามาสักอัน
อ่ะฮะ กำลังคิดอยู่นะคะกำลังคิด
เอาดิ
ฉันรัก
ให้มันเพราะอ่ะ
ฉันรักกูเธอ ฉันรักเธอกูเอ้า
ได้แล้วใช่ไหมฉันรักกูเธอไม่ใช่จะเรียงให้ดูนะกูรักฉันเธอ
อ่ะฮะ
ฉันรักเธอ
กูไปไหนกูไปยุ่งอะไร
กูไปไหนอ่ะ
ฉันรักเธอกูไปไหนอะ
ก็มึงไม่เกี่ยวไง
มึงยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
กูไปยุ่งอะไรหรอ
เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ลิ้นก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้เบิ่งด้วยค่ะเด้อพักกันกินข้าว5 โมงกว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวลิ้นจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องปิมนะคะคืนเนียนเด็กตี้เพิ่นพากันร้องเพลงม่วนนะคะ FC จาก จันทบุรีนะคะเพิ่นมาแล้วเพิ่นจะกลับแล้วล่ะเมื่อคืนนี้เรามากางเต็นท์ใส่อ่ะ
ขางซ้าครับ
อ๋อเรามากางเต็นท์ข้างศาลนะคะเราอ่อนมาแวะมาหาไอ้จอนนี่ก็ขออนุญาตไอ้จอนนี่มาขอกางเต็นท์หน่อยนะคะ จ้ะ
บนนอนขวางข้างอัน สองตัวลงสาบ่ได้
อ่าเนาะ
หงนั่นบ่
หัน
โอเคค่ะลิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จเตอร์ซีรีส์แล้วก็ช่องทีมงานนะคะเด้อว่าจะเป็นเชนจางเฮ็ดดีหัวดีสักมะขามเปียกค่ะ
ครับผมฝากน้ำแน่นะครับ
ค่ะรถแห่สายจวดนะคะบ๊ายบายลาทุกคนแล้วค่ะ
ฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เออเรื่องถามหน่อยจัง